สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับที่เข้ามาติดตามชมคลิปนี้ คลิปนี้เราพาทุกคนนั้นมาเที่ยวกันที่จังหวัดเชียงใหม่ และตอนนี้เราพาทุกคนมาอยู่กันที่ไร่ชาลุงเดชนะฮะ ใครที่อยากจะมาก็สามารถมาเที่ยวกันได้เนาะ แต่ว่าช่วงที่ใหม่มาเนี่ยเป็นช่วงซัมเมอร์อากาศค่อนข้างที่จะร้อนทีเดียว ซึ่งเมืองไทยก็ขึ้นชื่อแล้วอากาศร้อนแสงแดดเนี่ยบางวันนะก็อุณหภูมิแต่เกือบ สี่สิบ องศาเลย เวลาจะไปเที่ยวที่ไหนก็แล้วแต่อย่าลืมปกป้องภัยร้ายแสงแดดกับผิวหน้าของเราด้วยนะฮะด้วยการทาครีมกันแดด แล้ววันนี้ใหม่ก็เลย อยากจะมาแนะนำสำหรับใครที่ออกทริปบ่อยนะครับ ตัวครีมกันแดดตัวนี้เป็นตัวช่วยในการทั้งปกป้องแล้วก็บำรุงผิวในขั้นตอนเดียวด้วย ด้วยผลิตภัณฑ์ VIPP UV Protective Sunscreen เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ บวกบวกบวกนั่นเองครับ ซึ่งตัวนี้เขาเป็นตัวครีมกันแดดที่สามารถปกป้องรังสี ยู วี เอ รังสี ยู วี บี แล้วก็คลื่นอินฟราเรด blue light แสงสีฟ้าที่เป็นต้นตอของการเกิดเมลานินทำให้เกิดเม็ดสีผิว แล้วก็เกิดพวกรอยแดงรอยดำฝ้ากระจุดด่างดำได้ง่ายนั่นเองนะครับ และตัวนี้ผสานกับการทำงานที่ช่วยในการบำรุงผิวด้วยเซราไมด์สับปะรด แล้วก็ไฮยาลูรอนที่เติมความชุ่มชื้นให้กับผิวนะครับ ซึ่งเนื้อของเขาก็จะเป็นเนื้อสีขาว พอเวลาทาไปปุ๊บเนี่ยมันสามารถที่จะเกลี่ยง่าย ซึมเร็ว แล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะใช้ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายไม่เป็นคราบระหว่างวันด้วยนั่นเองนะครับ แล้วก็วิธีการทาเนี่ยก็จะทาก่อนออกแดดประมาณ สิบห้า นาที แล้วก็พกไปทาระหว่างวันได้ ใครที่สนใจก็สามารถไปหาซื้อผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ที่ใหม่มาแนะนำกันได้แล้วกันนะครับ